สอบถามคุณหมอนิดนึงในฐานะที่คุณหมอเป็นคุณหมอเนี่ยนะครับการที่ตำรวจให้ความเห็นว่าที่จับพยาบาลอาสาอะไรต่างๆเนี่ยจับได้เพราะเขาไม่ได้มีอาชีพเป็นแพทย์หรือมีอาชีพเป็นพยาบาลเนี่ยตามหลักการสากลนี่เรายอมรับคำอธิบายนี้ได้ไหมฮะ
เออ
โอ้ยรับรับไม่ได้เลยคือคืออย่างนี้ ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะฮะคือในในสถานการณ์เฉพาะหน้าตรงนั้นเนี่ยถ้าเห็นใคร แต่งตัวเหมือนกลุ่มแพทย์พยาบาลอาสาหรือมีปลอกแขนนะกากบาทหรืออะไรก็ตามเนี่ย คือ
ครับ
คือมันมันไม่ควรจะเข้าไปถึงก็ มือเท้าลอยเข้าไป จนเขากระทืบเขาจนหมดสติมันไม่มีเหตุผลอะไรเลยอ่ะ
ครับ
นะฮะ ถึงแม้คนธรรมดาไม่ถึงไม่ได้แต่งตัวเป็นแพทย์พยาบาลอาสาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะทำอย่างนั้นอยู่แล้วยกเว้นเขากำลังถือปืนจะยิงใครว่าโยนกำลังจะโยนระเบิดถ้างั้นก็ว่าไปอย่างแต่อันนี้คนปกติเนี่ยไม่ควรจะทำอย่างนั้นเด็ดขาดและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาอยู่ในอยู่ในเครื่องแบบที่ที่มันบ่งบอกอยู่แล้วเพราะว่าเครื่องแบบสีเขียวของ ดี เอ็น เอ เนี่ย ถ้าตำรวจพวกนี้เห็นมาตลอดนะฮะตั้งแต่การชุมนุมทุกครั้งเนี่ย ดี เอ็น เอ เขาก็ใส่สีเขียวงี้มาตลอดนะฮะของอี
ครับ
อาร์ พี ก็จะมีสีสีบานเย็นอะไรเงี้ยหรือว่าของแพทย์เพื่อมวลชนก็จะมีปลอกแขนสีแดง นะทุกคนจะคุ้นหน้าคุ้นตาแล้วมันมันไม่มีเหตุผลอะไรฮะที่จะ
ครับ
ครับ
ไปทำอันนี้มันเหมือนกับการแก้ตัวพอทำเสร็จเรียบร้อยแล้วทำร้ายเขาแล้วพอเรื่องมันดังมีปัญหา
อืม
ครับ
ตำรวจก็บอกว่าเฮ้ยคนนี้ไม่ใช่แพทย์นะ
อืม
ไม่ใช่อาสานะฮะมันมันมันไม่ใช่ข้อแก้ตัวฮะแล้วผมเข้าไปตรวจสอบ
ครับ
นะฮะผมยังไม่ยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่จากการตรวจสอบวันนี้เนี่ยผมได้เข้าไปเยี่ยมน้องนิวเนี่ยที่ตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยก็ทราบว่าเขาเป็นอาสาทำกับ ดี เอ็น เอ เนี่ยทำมาหลายเดือนแล้ว
ครับ
นะแล้วก็ตรวจเช็คกับคนที่ทำงานที่ ดี เอ็น เอ เนี่ยก็มีภาพของน้องนิวที่เคยปฏิบัติงานในอดีตใส่เครื่อง ใส่เสื้อกั๊กสีเขียวปลอกแขนสีเขียวอะไรเนี่ยก็มีอยู่ตลอดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันยอมรับไม่ได้ฮะที่ที่ตำรวจจะออกมาแก้ตัวอย่างนี้นี่แก้ตัวไปน้ำขุ่นๆเป็นอะไรที่ใช้ไม่ได้เลยครับ
ครับ เดี๋ยวนะครับคุณหมอครับ ขอถามเพิ่มอีกนิดหนึ่งครับอ่า
ครับ
ในแง่ของลักษณะของการใช้ความรุนแรงในทั้งสองฝ่ายเมื่อวานเนี่ยครับ
อืม
มันถึงขั้นไหนครับมันถึงขั้นที่แบบน่าจะไปถึงการเอาชีวิตกัน
ครับ
หรือว่ามันเป็นการเหมือนตีกันด้วยการทะเลาะกัน
อืม
หรือว่ามันเป็นการตีกันในลักษณะไหนครับ
อืม
การปะทะกันเมื่อวาน จากที่เห็นความความเสียหายหรือว่า
ผมไม่ ผมไม่
ไปดูบาดแผลแล้วครับ
ผมไม่แน่ผมไม่แน่ใจนะฮะตรงตรงส่วนหนึ่งเนี่ยอย่างคนที่ถูกยิงที่หน้าแมคโดนัลล์เนี่ยทราบว่าเห็นว่าเป็นอาชีวะอีกฝ่ายหนึ่งที่ใส่เสื้อสีอีกสีหนึ่งนะฮะ
อืม
ครับ
แล้วก็คือคือคือเป็นกลุ่ม อาชีวะอีกสีหนึ่งอะที่บอกว่าต้องการที่จะทำลายการชุมนุมของกลุ่มราษฎรของกลุ่ม
ครับ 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 ครับ
อาชีวะที่มาช่วยกลุ่มราษฎรอันนั้นเป็นประเด็นหนึ่งนะ
อืม
ครับ
ครับ
แต่อีกฝ่ายอีกส่วนหนึ่งก็คือตำรวจที่เข้ามาทำร้ายประชาชนเนี่ยมัน ผมผมก็ไม่กล้ายืนยันนะแต่มันเหมือนกับมีการวางแผนเพื่อต้องการให้มีการปะทะเพื่อต้องการให้มีการใช้กำลังเกิดขึ้นอาจจะต้องการให้ผู้ชุมนุมกลัวเกรงหรืออาจจะทำให้คนไม่กล้าออกมาชุมนุมอีกหรืออะไรก็ตาม
อืม อืม
ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ที่ต้องระวัง
ครับ
มากๆนะ
ครับ
ครับ
แล้วแล้วมีคนเอาคลิปให้ผมดูอันนึงนะฮะว่ามีคนที่
ครับ
โยนระเบิดปิงปองหรือก่อกวนเนี่ยเขาบอกคนนี้เนี่ยทำมาหลายงานแล้ว
อืม
นะ
ครับ
แล้วก็บอกว่าคลิปนี้เนี่ยตำรวจก็เห็นแต่ว่า
ครับ
คนคนนี้นี่ไม่โดนจับกุมเลยมันก็เป็นอะไรที่ที่แปลกนะฮะผมผมเชื่อว่าถ้าคนที่โยนระเบิดปิงปองหรือทำอะไรที่ทำร้ายตำรวจที่ทำอะไรหลายครั้งเนี่ย
อืม อืม
อืม
ตำรวจน่าจะมีคลิปน่าจะเห็นเหตุการณ์อะไรอยู่แล้วคนพวกนี้เนี่ยน่าจะจับกุมไปดำเนินคดีฮะเพราะเป็นใครก็ตามถ้าใช้กำลังนะในการทำร้ายคนอื่นไม่ว่าทำร้ายประชาชนหรือ
อืม
คนที่ไปทำร้ายตำรวจให้ให้บาดเจ็บก็ตามเนี่ยต้องดำเนินคดีครับผมไม่เห็นด้วยอย่างเด็ดขาดกับ